สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันนะครับ คลิปนี้มีข่าวกอสซิปอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามา สรุปพูดคุยกันนะครับ สำหรับเรื่องแรกเนี่ยนะครับก็โยงไปในเรื่องของกระแสข่าวกอสซิป ของมูฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับตัวเก่งของทางลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งมีรายงานออกมาครับว่านักเตะรายนี้กำลังได้รับความสนใจ จากเรอัลมาดริดนะครับ ว่ากันว่าเรอัลมาดริดเนี่ย จับตาสถานการณ์ของมูฮัมเหม็ดซาลาห์อย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็อาจจะถึงขั้นที่จะมีการพิจารณาเรื่องของการ ยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวนักเตะรายนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งสำหรับซาลาห์เนี่ยสัญญากับทางลิเวอร์พูลเนี่ยยังไม่คืบหน้าสักเท่าไหร่นะครับก็คือมีข่าวออกมาแล้วแหละแต่ว่ายังไม่สามารถตกลงกันได้ ทำให้ ถ้าเกิดแบบว่าตกลงกันไม่ได้เนี่ยมีโอกาสที่เรอัลมาดริดเนี่ย จะเข้ามาแทรกแซงเกี่ยวกับดีลนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยเนี่ยยังมีปัญหาอยู่ระหว่างซาร่ากับลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าเรอัลมาดริดเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะประเคนให้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณหกสิบล้านปอนด์ได้นะครับถ้าเกิดดีลเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงนะฮะ แต่ก็ต้องย้ำกันเหมือนเดิมนะครับว่าเป็นข่าว gossip อยู่นะครับนะ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็โยงมาในเรื่องของเชลซีกันหน่อยนะครับ ก็รายงานล่าสุดนะครับออกมานะฮะมีการระบุกันออกมาว่าเชลซีเนี่ยก็อาจจะมีการปาดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการคว้าตัวแอนโทนีจากอาแจ็กซ์นะครับ สำหรับแนวรุกรายนี้กำลังมีข่าวกับแมนยูอย่างหนักนะครับแล้วก็ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวว่าทางนักเตะเนี่ยก็ได้มีการเรียกร้องให้สโมสรเนี่ย ยอมปล่อยตัวของเขาเนี่ยย้ายออกจากทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ อาแจ็กเองก็ไม่ได้รั้งซะทีเดียวนะครับก็ พร้อมที่จะรับฟังทุกข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาถ้าเกิดมันเป็นข้อเสนอที่ เหมาะสมนะครับซึ่งเชลซีเนี่ยก็กำลังมองหาเรื่องของแนวรุกรายใหม่อยู่นะครับซึ่งก็ได้มีการเล็งทั้งแอนโทนีอุสมานเดเบเล่นะครับ ราฮิมสเตอร์ลิงราฟินยาเอาไว้นะครับ ซึ่งถ้าเกิด หันมาให้ความสนใจแอนโทนีเนี่ยก็เท่ากับว่าจะต้องมีการแย่งกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ราคานักเตะรายเนี่ย ล่าสุดมีการอัปเดตออกมานะครับน่าจะพุ่งขึ้นไปอยู่ที่ประมาณไม่เกินเจ็ดสิบล้านปอนด์แล้วนะครับนะตอนนี้อาแจกโก่งราคาไว้สูงมากๆจากตอนแรกเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วนเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งของทางเชลซีเนี่ยนะครับ มีประเด็นกันออกมาในเรื่องของเกปานะครับ ตามรายงานจากมิลเลอร์นะครับมีการระบุกันออกมาว่าเชลซีเนี่ยพร้อมที่จะช่วยจ่ายเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยนะครับถ้าเกิดทางเกปาเนี่ยย้ายไป ร่วมทีมใดทีมหนึ่งแบบยืมตัวนะครับก็จะช่วยจ่ายในเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยที่เกปาเนี่ย รับไว้สูงนะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งแสนห้าหมื่น ประมาณนั้นนะครับซึ่งล่าสุดมีข่าวกับนิสนะฮะที่กำลังสนใจในการคว้าตัวนักเตะรายนี้อยู่นะครับ แล้วก็มีสโมสรจากลีกสเปนด้วยนะครับที่ให้ความสนใจยืมตัวนะครับ อ่ะก็รอติดตามกัน ส่วนเรื่องของเมทัลเดลิกนะครับก็มีรายงานระบุกันออกมานะครับจาก Sky Sports นะครับ มีการระบุกันออกมากับว่า เชลซีเนี่ยกำลังพยายามเดินหน้าอย่างหนักนะครับในการคว้า แนวรับของยูเวนตุสรายนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับราคาเนี่ยมันก็อาจจะสูงหน่อยนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเชลซีเนี่ยก็ พยายามที่จะใส่ออปชั่นเงื่อนไขกันเข้าไป ว่ากันว่าเชลซีเนี่ยพยายามจะใส่ติโมเวเนอร์ครับเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอ แล้วก็ มีการบวกเงินก้อนหนึ่งนะครับประมาณ สี่สิบ จนถึง สี่สิบห้า ล้านยูโรเนี่ยก็บวกกับนักเตะคนหนึ่งเข้าไปให้กับยูเว่ไว้ไว้พิจารณาในเรื่องของการปล่อยตัวนักเตะรายนี้นั่นเองนะครับ แต่ก็มีการมองว่ายูเว่เนี่ยต้องการให้เชลซีเนี่ยจ่ายในจุดที่ว่าเป็นค่าฉีกสัญญามากกว่านะครับไม่ต้องการแบบว่าข้อเสนอแบบปกตินะฮะต้องการแบบมาในรูปแบบ จ่ายแบบค่าฉีกสัญญาซึ่งมันมีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรเลยนะครับถือว่าสูงมากๆนะครับก็ ยังเป็นดีลที่ค้างคากันอยู่แล้วก็เมทัลเดลิกเนี่ยช่วงเนี้ย มีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนักด้วยนะครับ เชลซีต้องการแนวรับรายใหม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่า มีการปล่อยแนวรับตัวหลักหลายรายออกจากทีมไปนะครับ ส่วนแนวรุกอีกคนหนึ่งที่มีข่าวทางเชลซีครับเป็นข่าว gossip กันออกมาว่าเชลซีเนี่ยก็ กำลังให้ความสนใจริชาร์ลิซอนนะครับแนวรุกของทางเอเวอร์ตันนะครับ ว่ากันว่านักเตะในชุดปัจจุบันของเชลซีเนี่ยมีการสนับสนุนนะให้ริชาร์ลิซอนเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักเลยนะซึ่งโทมัสทูเคิลเนี่ยต้องไปคว้าตัวมาให้ได้นะครับคือแบบ ยกมือว่าเฮ้ยทูเคิล คุณเนี่ยนะครับหรือว่าผู้จัดการทีมอ่ะคือคุณต้องไปซื้อมาให้ได้นักเตะรายนี้นะฮะซึ่งทุกคนในทีมเนี่ยมองว่า ด้วยความที่ ริชาร์ลิซอนเนี่ยมีความดุดันนะครับมีความใจสู้เนี่ย อาจจะเข้ามาช่วยทีมได้พาให้ทีมเนี่ยก้าวไปข้างหน้าได้อีกนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่ายังมีท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยนะครับที่ให้ความสนใจนะครับแล้วก็ ราคาค่าตัวเนี่ยก็น่าจะมากกว่าห้าสิบล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับสำหรับ แนวรุกรายนี้ของทางเอเวอร์ตันนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของ ยานิกคลาสโกกันบ้างนะครับก็มีประเด็นกันออกมานะครับจากอาร์ตครับสื่อของสเปนมีการระบุกันออกมาว่าแมนยูเชลซีแล้วก็ท็อตแนมสเปอร์เนี่ย กำลังให้ความสนใจยานิกคลาสโกครับ แต่ว่าดีลนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายซะทีเดียวนะครับ คือว่ากันว่านักเตะเนี่ยเหมือนกับมีความต้องการย้ายออกจากทีมแหละนะครับแล้วก็เรื่องของผลงานที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะทำให้หลายๆทีมก็สะดุดตานะครับแล้วก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับ เป็นนักเตะที่เล่นได้หลากหลายด้วยนะครับทั้งวิงแบ็กทั้งตัวรุกก็ได้เช่นเดียวกันตัวด้านข้างก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยเนี่ยนะครับ คือถ้าเกิดยานิกคลาสโกอยากได้เพิ่มขึ้นเนี่ยแน่นอนครับว่าเชลซีสเปอร์แล้วก็แมนยูเนี่ยพร้อมจ่ายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าทางฝั่งของแอตมาดริดเนี่ยอาจจะแบบมีการเกี่ยงเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยหน่อย อาจจะแบบไม่อยากอัพให้อะไรประมาณนั้นก็เลยทำให้นักเตะเนี่ยอาจจะตัดสินใจเลือกเลือกของการย้ายทีมมากกว่านะครับ แต่ว่าแน่นอนครับว่าซิโมเน่ก็ไม่อยากปล่อยนะเพราะว่ามันเป็นนักเตะตัวหลักด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วนเรื่องราวของกาเบรียลเชซุสกันบ้างนะครับ ก็มีประเด็นออกมาจากสื่อหลายๆสื่อนะครับ ก็มีการโยงไปในเรื่องของอาร์เซนอลนะครับ ที่ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะคว้าตัวกาเบรียลเชซุสละ ก็คือจ่อแล้วแหละนะครับ หลังจากที่มีการเจรจามาสักระยะหนึ่ง แล้วก็ได้บทสรุปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ราคาค่าตัวโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับ ก็บรรลุข้อตกลงกันได้แล้วนะครับ รอประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองนะครับ คือรายละเอียดเนี่ยมันเหลือเล็กน้อยนะครับดีลนี้ก็เสร็จสิ้นละนะครับ ก็เท่ากับว่าอาร์เซนอลก็ได้ตัวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งของอาร์เซนอลเนี่ยนะครับ นอกจากกาเบรียลเชซุสแล้วเนี่ยนะครับอาร์เซนอลยังมีความคืบหน้าในการคว้าตัวราฟินญาด้วยนะครับ ถึงขั้นที่ตอนนี้มีการพูดคุยไปแล้วนะครับ แล้วก็ติดต่อโดยตรงไปละ รอให้นักเตะแล้วก็เอเย่นต์ของทางนักเตะตอบกลับนะครับ ลีดเนี่ยก็ไม่ได้รั้งซะทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดมาในราคาที่ลีดต้องการนะประมาณ หกสิบห้า ล้านปอนด์นะครับ จริงๆเนี่ยราฟินญามีข่าวเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนาด้วย แต่ว่าบาร์ซ่ามีปัญหาเกี่ยวกับการเงินครับทำให้อาร์เซนอลก็มีโอกาสปาดหน้าบาร์ซ่าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องราวอื่นๆครับของทางอาร์เซนอลก็โยงมาที่เรื่องของนูโน่ ตาวาเรสนะครับ ตามรายงานออกมาจาก Evening Standard นะครับ มีการระบุกันออกมาครับว่าอาร์เซนอลพร้อมปล่อยนูโน่ ตาวาเรสออกจากทีมนะครับ แล้วก็อาจจะมีการซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาทดแทนเลยนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้รั้งซะทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดมีข้อเสนอที่น่าพึงพอใจเข้ามานะครับ อาจจะอยู่ประมาณสักประมาณไม่เกิน สามสิบห้า ล้านปอนด์ประมาณนั้นครับ แล้วก็อาร์เซนอลจะมีการเล็งไปที่ในรายของลิซานโดร มาร์ติเนสนะ แนวรับของทางอาแจ็กที่เป็นข่าวร้อนแรงกับหลายๆทีมอยู่นะครับ ส่วนในรายของซาลิบากันบ้างนะครับ ซาลิบาเนี่ยก็มีข่าวจาก ไอ เอ็ม ซี Sport นะครับ มีการระบุกันออกมามาว่าทางมาร์เซย์เนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน สามสิบ ล้านยูโรนะครับ เพื่อดึงตัวซาลิบาไปร่วมทัพแบบถาวรนะครับ ซึ่งนักเตะเองก็ไม่ปิดโอกาสเรื่องของการย้ายทีมครับ มีความต้องการอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่อาร์เซนอลเนี่ยจะพร้อมปล่อยหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ในรายของเซโก้โฟฟาน่านะครับ กองกลางของลองเนี่ยนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยโฟฟาน่ารายเนี่ยนะครับ มีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลแล้วก็เปแอสเชนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยดูเหมือนว่า ทางนักเตะเนี่ยมีความต้องการที่จะย้ายไป เปแอสเช มากกว่า คือมีความต้องการอยู่ในลีกฝรั่งเศสมากกว่านะครับดังนั้นที่มีตัวเลือกอย่างนิวคาสเซิลนะครับซิตี้นะฟูลแลมแล้วก็อาร์เซนอลที่ เคยให้ความสนใจมาก่อนหน้านั้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สามสิบจนถึงสี่สิบ ล้านยูโรได้นะครับที่ มีการเล่นข่าวกันออกมานะครับ ส่วนในเรื่องของท็อตแนมฮอตสเปอร์กันบ้างนะครับ มีรายงานจากบุนโดเดบอติโบนะครับสื่อดังของสเปนเนี่ยมีการระบุกันออกมาว่าสเปอร์เนี่ยกำลังให้ความสนใจยืมตัวเกอร์มองลองเล่นะครับแนวรับของบาร์ซ่า มาเสริมแนวรับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ซึ่งบาร์ซ่าก็พร้อมที่จะปล่อยนักเตะด้วยนะครับเพราะว่าเอ่ออาจจะเป็นการเคลียร์เรื่องของ เม็ดเงินการจ่ายค่าเหนื่อยด้วยแหละนะครับแล้วก็เรื่องของการทำกำไรให้กับทางสโมสรแล้วก็เอามาหมุนเวียนภายในสโมสรนะครับเพราะว่าตอนนี้บาร์ซ่า มีปัญหาเกี่ยวกับการเงินอยู่พอดีนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะปล่อยนักเตะง่ายหน่อยถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยได้เรื่องของเม็ดเงินที่เหมาะสมนะ ขณะที่ข่าว gossip เกี่ยวกับเนย์มาร์กันบ้างนะครับก็มีข่าว gossip กันออกมานะครับว่านิวคาสเซิลแล้วก็ยูเวนตุสเนี่ยกำลัง ให้ความสนใจเนย์มาร์นะครับ เอ่อนิวคาสเซิลเนี่ยมีงบประมาณสูงอยู่แล้วนะครับในการคว้าตัวนักเตะรายใดก็ได้นะครับแต่ว่าแน่นอนครับว่าเนย์มาร์มองว่านิวคาสเซิลเนี่ยก็ไม่ใช่ความท้าทายที่เขาจะอยากย้ายไป แต่ในลำดับเดียวกันเนี่ยยูเว่ก็น่าสนใจเหมือนกันแต่ว่ายูเว่ก็ อาจจะคิดหนักเรื่องของเม็ดเงินนั่นแหละนะครับเม็ดเงินค่าเหนื่อยเม็ดเงินค่าตัวนั่นแหละนะครับทำให้ ก็เป็นเพียงแค่ความสนใจนะครับแต่ว่าข่าวแบบเจาะลึกลงรายละเอียดเนี่ยมันยังไม่มีสักขนาดนั้นนะครับนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนข่าว Official นะครับของทาง Nottingham Forest ครับล่าสุดก็ Nottingham Forest เนี่ยมีการประกาศคว้าตัวไตโว อโวเดยี่นะครับกองหน้าของยูนิโอนเบอร์ลินนะครับเข้ามานะฮะในราคาอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านยูโร เป็นค่าสัญญานะครับแล้วก็เซ็น ห้า ปีด้วยกัน นะก็ประกาศยืนยันชัดเจนตามนี้นะครับนะ แล้วก็เรื่องของชูอาฟิลิกกันบ้างนะครับก็ชูอาฟิลิกเนี่ยมีรายงานจากนักข่าวของสเปนอย่างลูกาซี่นะครับมีการระบุกันออกมาว่าแอตมาดริดเนี่ยพร้อมปล่อย ชูอาฟิลิกในช่วงซัมเมอร์นี้ครับแต่ว่าราคาก็แรงนะราคาเนี่ยแรงสุดๆเลยนะครับแต่คือนักเตะรายเนี่ย คือเคยมีข่าว แบบว่าพัวพันกับทางเบเชมาก่อนนะครับแล้วก็อีกหลายทีมในยุโรปนะครับในอังกฤษก็จะมีซิตี้นะครับมีแมนยูนี่แหละที่ให้ความสนใจนะฮะแล้วก็เคยมีลิเวอร์พูลแต่ว่าข่าวมันก็ลดน้อยลงไปละนะครับซึ่งดูเหมือนว่า ถ้าเอาแบบโอกาสย้ายทีมสูงที่สุดเนี่ยแล้วก็พร้อมจ่ายที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นเบเชนะครับที่ว่ากันว่ามีการแบบอาจจะมีการคุยกับตัวแทนไปแล้วนะครับเจรจากับทางตัวแทนไปแล้วเบื้องต้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะตอนนี้แบบว่าลงลึกแบบรายละเอียดนะครับนะก็เป็นการแบบ พูดคุยเบื้องต้นไปก่อนนะครับก็ติดตามมาดูนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันใช้เยอะมากๆสำหรับชัวฟิลิกกับเรื่องของการย้ายทีมนะครับแอตมาดริดก็พร้อมปล่อย ส่วนเรื่องของฟูลแลมกันบ้างนะครับ ฟูลแลมเนี่ยตกเป็นข่าวนะครับ ก็เตรียมทุ่มเงิน เกี่ยวกับเรื่องของการคว้าตัวโรมันโยลี่นะครับแนวรับของเอซีมิลานนะครับก็คือประเคนค่าเหนื่อยแบบเต็มกำลังให้กับแนวรับรายนี้เลยนะฮะถ้าเกิดแนวรับรายนี้สนใจที่จะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแน่นอนครับว่าการย้ายมาก็เป็นการการันตีเกี่ยวกับอ่าสิบเอ็ดตัวจริงด้วยคือให้ลงเล่นตัวจริงไปเลยนะครับก็อยู่ที่ทางนักเตะเนี่ยจะสนใจไหมแต่ว่าดูแนวโน้มแล้วเนี่ยคือโรมันโยลี่เหมือนกับต้องการอยู่กับเอซีมิลานต่อไปอะแหละนะฮะแล้วก็อาจจะรอเรื่องของข้อเสนอที่น่าสนใจกว่านี้ยื่นกันเข้ามาดีกว่านะครับ สำหรับในรายของสเวนบอสแมนนะครับก็รายงานจากมีรายงานออกมานะครับว่านิวคาสเซิลเนี่ยเตรียมปิดดีลในการได้ตัวสเวนบอสแมนแล้วนะครับซึ่งทางลิวเนี่ยยอมรับอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดล้านยูโร บวกกับ add-on นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็มีการเจรจามาตั้งแต่ช่วงมกราคมที่ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็มาจบดีลในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเจรจาใช้เวลาค่อนข้างนานมากๆนะครับก็เรียบร้อยกันดีนะฮะไม่น่าพลาด ในรายของคาวินฟิลิปนะครับก็ จ่อแล้วนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยสื่อดังๆก็ประกาศชัดเจนแล้วแหละว่าซิตี้บรรลุข้อตกลงได้แล้วนะครับกับลีดส์ยูไนเต็ด ในการคว้าตัวคาวินฟิลิปราคาอยู่ที่ สี่สิบสองล้านปอนด์นะครับแล้วก็มีออปชั่น add-on อยู่ที่สามล้านปอนด์เพิ่มเติมนะครับก็ ไม่เกินห้าสิบล้านปอนด์แหละนะครับไม่เกินสี่สิบห้าล้านปอนด์ประมาณนั้นนะครับนะ ก็ประกาศยืนยันชัดเจนนะครับนักเตะรายนี้ก็จะได้ย้ายไป ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหลังจากที่มีข่าวพัวพันกับหลายๆทีมนะแต่สุดท้ายก็เป็นซิตี้ที่ปาดหน้าไปนะครับ ส่วนประเด็นเกี่ยวกับบอร์นมัธครับน้องใหม่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็แถลงการเช่นเดียวกันนะครับมีการเซ็นสัญญาคว้าตัวโจรอตเวลนะครับเป็นนักเตะรายใหม่นะครับเซ็นสัญญาสี่ปีด้วยกันนะครับนะ ก็ประกาศยืนยันชัดเจนอีกหนึ่งรายนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ